สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับพบกันอีกครั้งในรายการ Secret Room นะครับ เรื่องที่จะนำเสนอวันนี้นะฮะสืบเนื่องมาจากคราวที่แล้วที่ผมพูดไปถึงเรื่องว่าจุดเร้าสายตาผู้ชายที่บางทีผู้หญิงไม่รู้ใช่ไหมครับอันเนี้ยเป็นจุดที่ผู้หญิงรู้แต่ทีเนี้ยจะมีวิธียังไงที่จะพัฒนาให้มัน มีเสน่ห์มากขึ้นนะครับในหัวข้อจุดเร้าใจทำยังไงให้น่ามองนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกทบทวนอีกครั้งจากบทเรียนของผมทั้ง Best Advanced และ Best Bible เลยนะครับว่าผู้ชายเนี่ยสิ่งแรกที่จะทำให้ผู้ชายเกิดอารมณ์ทางเพศเนี่ยคือ จากการมองเห็นนะครับเพราะฉะนั้นตัวคุณผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นสาวโสดหรือสาวไม่โสดก็ตามเนี่ย ต้องหมั่นดูแลตัวเองอยู่เสมอในจุดเร้าใจ4จุดเนี้ยที่ผมยกมาในวันเนี้ยให้มันดูดีถ้าใครดูไม่ดีก็ต้องปรับเติมเสริมแต่งให้มันดูดีอาจจะเป็นจากการแต่งกายหรือจากการวางท่าทางอะไรก็แล้วแต่นะฮะ มาดูกันอันดับหนึ่งเลยเป้าสายตาผู้ชายที่สุดเลยนะฮะคือหน้าอกนะฮะหน้าอกของผู้หญิงเนี่ยผู้ชายผมว่าเกือบร้อยทั้งร้อยเลยนะฮะเวลาผู้หญิงเดินมาสักคนเนี่ยมองหน้าอกก่อนแล้วก็จะมองก้นหรือมองต้นขาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่หน้าอกเนี่ยเป็นเป้าสายตาเป้าแรกที่มันจะทำให้คุณดึงดูดความสนใจผู้ชายได้นะฮะต่อให้เป็นสามีก็ตามนะฮะวันดีคืนดีภรรยาลุกขึ้นมาแต่งตัวที่หรือใส่เสื้อผ้าหรือทำอะไรก็ตามที่ทำให้หน้าอกเนี่ยมันเด่นขึ้นมาแล้วมันสะดุดตาขึ้นมามันก็อาจจะทำให้เขาจากที่แบบเบื่อเบื่อหรือเซ็งๆเห็นภาพชินตาทุกวันแล้วเนี่ยเห็นในความเร้าใจแปลกใหม่เนี่ยแล้วมันก็กลับมาตื่นเต้นได้เหมือนกันนะครับทีนี้มาดูกันว่าระหว่างคนอกใหญ่กับคนอกเล็กเนี่ยมันมีวิธีการเสริมเร้าความสนใจในสายตาผู้ชายได้ยังไงนะฮะ คนอกใหญ่ไม่ใช่คุณอกใหญ่แล้วคุณจะแต่งตัวโป๊ใสๆเดี่ยวเกาะอกโชว์ให้อกมันล้นออกมาในชีวิตประจำวันนะฮะ ถ้าเป็นผมนะผมจะรู้สึกว่า มันเห็นง่ายเกินไปมันไม่ตื่นเต้นคำแนะนำของผมนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่อกใหญ่อกโตนะลองใส่เสื้อเชิ้ตหรือเสื้ออะไรก็ได้ที่มันมิดชิดนิดนึงแต่ในความมิดชิดมันมีช่องโหว่เว้าที่ทำให้ เป็นเป้าดึงดูดสายตาเช่นสมมุติคุณใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวนะครับไปเดทหรือในชีวิตประจำวันไปออฟฟิศไปอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวแน่นๆติดกระดุมแล้วมันจะมีร่องโหว่หรือบางที เลิกงานหรือไปกินข้าวหรืออะไรเงี้ยปลดกระดุมนิดนึงมันก็จะเห็นร่องนิดนึงแต่อยู่ในเสื้อเชิ้ตและมีสูททับหรืออะไรเงี้ย มันจะน่ามองมากกว่าคนใส่สายเดี่ยวนะฮะเวลาผู้ชาย เห็นเนี่ยเขาก็จะแบบโอ้โหมองไปไอ้จุดร่องเล็กๆหรือรูเล็กๆที่มันเบียดเสียดมันยัดเยียดกันอยู่เนี่ยแล้วมันจะเร้าใจมันจะตื่นเต้นนะฮะมากกว่าโชว์เต็มๆการที่เปิดกระดุมนิดนึงหรือแบบเสื้อฟิตนิดนึงแล้วกระดุมโป่งๆร่องกระดุมโป่งๆหรือแบบมีสูททับก็จริงแต่เห็นความโปร่งความแน่นความอึดอัดอะไรเงี้ย มันตื่นเต้นฮะมันน่ามองมากกว่าที่จะโชว์ทั้งหมดนะครับอันนี้คือในชีวิตประจำวันนะครับแต่ถ้าคุณไปผับไปเที่ยวกลางคืนแล้วคุณเป็นสาวโสดหรือคุณไปกับแฟนแล้วอยากจะยั่วเขาเต็มที่เนี่ยใส่ได้สายเดี่ยวหรือแบบเป็นผ้าสีเนื้อสีเบจสีชมพูอ่อนโชว์ผิวโชว์เนินอกอะไรเงี้ยใส่ไปเลยอันนั้นคือต้องการยั่วแบบตรงจุดตรงประเด็นนะฮะเป็นแฟนกันแล้วหรือเดทกันแล้วต้องการให้เขามองเต็มๆเนี่ยถ้าไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยใส่ได้โป๊ะใส่ได้แต่ถ้าในกลางวันหรือชีวิตประจำวันเนี่ยผมแนะนำว่าให้มิดชิดแต่เปิดร่องเปิดรอยเปิดรูโหว่ให้มันเร้าใจแล้วมันจะน่ามองมากกว่าแล้วมันเหมือนมันไปกระตุ้นให้ผู้ชายอยากมองอยากเข้าหาโดยเฉพาะคนที่คุณหมายตาไว้นะฮะยิ่งถ้าสมมุติยังไม่ได้คบกันหรืออะไรเงี้ยอย่าไปโป๊มากนะฮะปิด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 นิดหน่อยแล้วมันก็จะดูน่าค้นหาน่าสนใจแล้วคุณจะดูแพงขึ้นด้วยนะครับจะดูมีคุณค่าดูน่าให้เขาบุกเข้ามาจีบนะครับโอเคถัดมานะฮะสำหรับคนอกเล็กอันนี้ง่ายง่ายกว่าอกใหญ่เยอะเพราะคนอกเล็กเนี่ยต่อให้แต่งตัวโป๊ยังไงคุณก็จะดูไม่โป๊สังเกตพวกนางแบบเห็นไหมฮะนางแบบไทยนางแบบฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่หน้าอกเล็กทั้งนั้นเลยและต่อให้ใส่ชุดสายเดี่ยวเว้าลึกเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูไม่โป๊แต่มันก็ทำให้คุณดูดีดูแพงถ้าคุณเลือกสีผ้าหรือรูปทรงที่ มันขับความเด่นของคุณอย่างสมมติคุณหน้าอกเล็กก็จริงแต่คุณมีผิวหน้าอกที่เนียนไม่เป็นสิวไม่เป็นริ้วรอยอะไรเลยคุณสามารถใส่คอกว้างหรือคอลึกหรือสายเดี่ยวเว้าหน้าเว้าข้างได้โชว์ผิวอวดผิวของคุณนะฮะผู้ชายไทยเนี่ยผู้ชายเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่ชอบคนผิวขาวผิวเนียนนะฮะคือคุณไม่ต้องกลัวบางคนบอกว่าโอ๊ยฉันดำฉันผิวสีน้ำผึ้งฉันคล้ำอะไรเงี้ยแต่ถ้าคล้ำแล้วคุณผิวเนียนมันน่ามองเหมือนกันฮะมันไม่ใช่เสมอไปว่าทุกคนจะชอบคนขาวนะฮะถึงคุณขาวอ่ะขาวก็โชว์ผิวขาวผิวน้ำผึ้งก็โชว์ผิวน้ำผึ้ง ดึงเสน่ห์ของตัวเองให้ถูกใส่เสื้อสีสันให้มัน แมทช์กับสีผิวอะนะฮะอย่าให้มันทำให้ผิวเราดูหม่นหรือดูหมองหรือดูไม่ดีนะครับบางทีเลือกเสื้อเลือกอะไรส่องกระจกนิดนึงถ้าคนอกเล็กเนี่ยอย่าไปกังวลว่าอกเล็กผู้ชายมันไม่ได้ชอบผู้หญิงอกใหญ่ทุกคนครับบางคนก็ชอบคนอกเล็กก็มีบางคนเขาก็ไม่ได้เลือกชอบที่หน้าอกนะฮะอย่างผมเนี่ยผมรู้เลยผู้ชายบางคนเนี่ยอย่างผมบางทีถ้าใครที่ก้นสวยๆสะโพกสวยๆหรือต้นขาเรียวยาวสวยๆเนี่ยผมชอบมองขามองก้นเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะต้องมองผู้หญิงอกใหญ่ไปเสมอไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้ว่าดึงเสน่ห์หาเสน่ห์ตัวเองยืนส่องกระจกแล้วดูว่าตัวเองมีตรงไหนดีแล้วก็แต่งตัวให้มันเสริมตรงนั้นให้มันดูเด่นดูดีขึ้นมามั่นใจนะครับเมื่อกี้พูดถึงก้นจุดต่อไปคือก้นที่ผู้ชายชอบมองนะฮะ ถ้าใครมีก้นอยู่แล้ว เลือกเสื้อผ้าที่มันจะทำให้ช่วงก้นเนี่ยของคุณดูน่าสนใจดูเด่นขึ้นนะครับอย่างเวลาเดินเวลายืนเนี่ยการโพสท่าในการยืนเนี่ยคุณอาจจะยืนแบบอาจจะทิ้งสะโพกนิดนึงหรือบิดตัวนิดนึงหรืออะไรเงี้ยให้รูปร่างของคุณเนี่ยอย่างสมมติถ้าสาวอวบนะฮะอย่าไปยืนตรงๆทื่อๆขาแบะออกอย่างเงี้ยมันก็จะดูไม่สวยดูไม่ดีคุณอาจจะยืนแล้วไขว้ขาหน่อยนึงให้มันเห็นเป็น curve หน่อยนึงให้เหมือนท่านางงามยืนคุณเห็นไหมฮะนางงามยืนเนี่ยเขาจะมีการบิดเอวมีการไขว้ขายืน ให้มันดูสวยงามอย่าไปยืนถางขาหรือยืนแบะแบะมันยิ่งทำให้คุณดูอวบดูอ้วนเข้าไปใหญ่นะฮะหรือเวลานั่งก็ไม่ต้องไปนั่งอ้านั่งกลางคุณอาจจะนั่งแล้วแบบไขว่ห้างหน่อยนึงอ่ะมันจะเห็น curve คุณและเห็น body เห็นรูปทรงแล้วมันจะดูทำให้คุณดูเซ็กซี่ขึ้น ในขณะเดียวกันถ้าใครมีก้นแบนสาวก้นแบนไม่มีก้นไม่มั่นใจในส่วนก้นอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำนะเวลาออกไปข้างนอกบ้านหรือไปทำงานหรือไปเที่ยวอะไรหรือไปเที่ยวกลางคืนหรืออะไรเงี้ยให้คุณใส่รองเท้าส้นสูงหน่อยหนึ่งแล้วเวลาคุณใส่รองเท้าส้นสูงเนี่ยมันจะทำให้ body คุณเนี่ยสรีระคุณเขย่งขึ้นมานิดนึงแล้วมันจะช่วยเหมือนดูยกให้ก้นคุณใหญ่ขึ้นมานะฮะอย่าไปแต่งตัวเน้นรูปร่างมากถ้าคุณก้นแบนเพราะมันจะยิ่งย้ำให้เห็นว่าคุณก้นแบนนะครับพยายามเลือกเสื้อผ้าที่มันอาจจะแบบพรางตานะครับก็ไปเสริมเสน่ห์จากส่วนอื่นพอแทนอย่างถ้าคุณก้นแบนแต่คุณอกสวยหรือคุณก้นแบนแต่คุณผิวสวยคุณก็ไปโชว์ผิวโชว์อะไรอย่างอื่นแทนหรือถ้าต้นขาสวยก็อาจจะใส่กางเกงขาสั้นบางทรงเนี่ยมันทำให้คนก้นแบนดูดีขึ้นได้ถ้าคุณขาสวยและอย่างเหมือนกันเหมือนกับคนก้นใหญ่ก็คือเวลาท่ายืนท่าอะไรเงี้ยหาท่ายืนที่มันทำให้คุณดูดีแล้วมันก็จะทำให้คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับ ถัดมาจากก้นก็มาถึงต้นขาผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบมองต้นขาสวยๆมากต้นขาเนียนๆอะไรเงี้ย ดูแลนิดนึงต้นขาเนี่ยให้มันเนียนนะฮะให้มันเนียนให้ผิวมันดูดีอย่าให้ผิวแห้งหรือให้มันมีริ้วรอยมีความแตกลายอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีคุณใส่กางเกงขาสั้นแล้วเห็นต้นขาสวยๆไม่มีเซลลูไลท์นี่นะมันดูเซ็กซี่มากเลยวิธีการที่จะทำให้มันไม่มีเซลลูไลท์เนี่ยนะอย่าไปกินของหวานแป้งน้ำตาลมากแล้วก็หมั่นออกกำลังกายเป็นประจำ ท่าทางที่มันต้องใช้ขาเนี่ยเช่นการวิ่งการปั่นจักรยานการเดินเร็วการทำสควอชอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะช่วยกระชับต้นขาและลดเซลลูไลท์ของคุณลงแล้วขาคุณจะเรียวเพียวแล้วก็ผิวเนียนสวยเนี่ยน่ามองเตะตาต่อให้คุณหน้าไม่สวย หน้าอกเล็กหรืออะไรมีปมด้อยมีอะไรแต่ถ้าขาคุณสวยนะบางทีคุณใส่กางเกงขาสั้น เดินอย่างเงี้ยโหผู้ชายก็เห็นว่าขาสวยผู้หญิงคนนี้ขาเนียนต้นขากระชับเพรียวเนี่ยอันนี้เป็นอีกจุดนึงที่มันเซ็กซี่มากยิ่งถ้าเวลามีกิจกรรมบนเตียงนะแล้วใครเรียวขาสวยๆแล้วเวลาท่าร่วมรักบางท่าเช่นมิชชันนารีหรืออะไรเงี้ยที่ขาคุณต้องพาดมาอยู่ใกล้ๆกับหน้าเขาหรือเห็นชัดๆเนี่ยแล้วบางทีจับไปแล้วมันเป็นแบบมันกระชับมันน่าสัมผัสหรือบางคนเป็นเนื้ออวบๆแต่ก็เป็นอวบที่สวยไม่มีเซลลูไลท์เยอะเกินไปอะไรเงี้ยมันก็เซ็กซี่เหมือนกันนะครับพยายามมั่นใจในตัวเองแล้วก็หาจุดดีแล้วก็ลบจุดด้อยด้วยการแก้ปัญหาต่างๆการออกกำลังกายการใช้ครีมบำรุงผิวการอะไรก็ตามที่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยดูดีขึ้นมานะครับอันนี้อย่าละเลยเด็ดขาดเลยอ่ะส่วนสุดท้ายที่ผู้ชายชอบมองเหมือนกันคือแผ่นหลังใครที่หลังสวยเนี่ยใส่เสื้อโชว์เว้าหลังได้อย่างไปดินเนอร์กันหรือไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยเสื้อคุณข้างหลังข้างหน้าอาจจะเรียบร้อยข้างหลังโป๊ได้โชว์แผ่นหลังหรือเป็นเดรสที่ข้างหน้าเห็นปิดหน้าอกปิดอะไรหมดแต่เว้าหลังโชว์หลังเพราะคุณหลังสวยคุณก็ต้องโชว์แผ่นหลังอย่าให้มีสิวนะครับข้อสำคัญเลยอย่าให้มีสิวที่หลังถ้ามีสิวอย่าไปโชว์นะฮะอะไรที่ไม่ดีปิดปกปิดไม่ใช่บางคนบอกโอ้ เทรนเนอร์บอกให้โชว์แผ่นหลัง สิวเต็มเลยก็ไม่น่าดูนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีจุดด้อยเนี่ยรีบรักษาให้หายหรือถ้ารักษาไม่หายก็อย่าเพิ่งไปโชว์แต่ถ้าคุณเป็นคนที่แผ่นหลังสวยแล้วอะสมมติคุณหน้าอกเล็กแต่หลังคุณขาวเนียนคุณก็ใส่เสื้อข้างหน้ามิดชิดเว้าหลังโชว์หลังไปได้เวลาไปเที่ยวกลางคืนกับเขาหรือไปดินเนอร์หรือเหตุการณ์อะไรที่ต้องแต่งตัวสวยเช่นไปทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นเสน่ห์ดึงดูดสายตาผู้ชายได้ดีทั้งหมดเนี่ยที่ผมเอามาฝากก็อยากให้สาวๆเนี่ยหันมารักตัวเองดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองทำให้ตัวเองออกมาดูดีจากความคิดความมั่นใจความ ไม่ดูถูกหรือสบประมาทตัวเองเนี่ยนะครับมันจะทำให้คุณดูสวยขึ้นมาได้ในสายตาผู้ชายนะครับจุดด้อยลบมันจุดเด่น ดันมันขึ้นมาแล้วคุณจะรู้ว่าตัวคุณก็มีเสน่ห์เหมือนกันแล้วเจอกันครับถ้าคุณอยากยกระดับเรื่องบนเตียงของคุณให้เร่าร้อน Bed Advance จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ในเรื่องบนเตียงให้เร่าร้อนซาบซ่านและพัฒนาขึ้นสู่ระดับ Advance สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ Bed Advance มีเทคนิควิธีการต่างๆมาฝากสาวๆกันนะครับเสน่ห์จากการใช้ลิ้นการใช้ปากคุณจะมีวิธีการใช้ปาก make love ให้เขายังไงให้ผู้ชายตื่นตัวบทรักแบบ outdoor นอกสถานที่หรือการแต่งคอสเพย์การเล่นบทบาทสมมุติในคอร์ส Bed Advance ของผมเนี่ยจะรวบรวมศาสตร์ในการปฏิบัติจุดไหนที่นวดแล้วทำให้ผู้ชายคลายเครียดทำให้ผู้ชายรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขนะครับที่เด็ดไปกว่านั้นนะครับผมยังมีวิธีการนวดที่จะปลุกอารมณ์พร้อมสำหรับทำกิจกรรมนะครับคุณรู้ไหมว่าการอาบน้ำให้ผู้ชายเนี่ยเป็นการสร้างเสน่ห์อย่างหนึ่งให้กับผู้หญิงเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้มือการใช้หน้าอกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะทำให้ผู้ชายของคุณเนี่ยติดใจหลงไหลแล้วไปไหนไม่ได้จะอยากกลับบ้านเร็วทุกวันนะครับเด็ดที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากให้คุณพลาดเลยนะครับ Cum Control ครับ Cum Control คืออะไร Cum Control คือการที่ให้สาวๆเนี่ยได้ฝึกเป็นผู้ควบคุมการหลั่งให้เขาคุณจะสามารถจัดการกับน้องเคของเขาได้ว่าจะให้เสร็จเมื่อไหร่ไม่เสร็จเมื่อไหร่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมคัดสรรมาเนี่ยเป็นประสบการณ์จากผมโดยตรงจากผู้ชายที่อยากให้ผู้หญิงเนี่ยพัฒนาตัวเองให้ไปสู่ระดับ Advanced แล้วคุณจะมีความสุขในเรื่องบนเตียงมีความสุขกับความรักมีความสุขกับคนรักของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเจอกันครับ